ยัง
ใส่
สำหรับช่วงเย็นนี้นะครับ น้องคนดีกำลังเรียนวิชาการทำขนมไทยนะครับ สูตรคุณย่านะครับนะคุณย่าย่านะครับ
อ๋อค่ะค่ะ
อ่า
แบนนี่แบนแบนแบบแบบแบบนี้
นี่คุณย่ากำลังจะสอนให้น้องคนดีเนี่ยปั้นเม็ดขนมโคนะครับ
อ่ะ ทำให้แบนเลยลูกนี่
ดูจากขนาดลูกที่น้องคนดีปั้นเนี่ยก็คือกะว่าคำเดียวอิ่มเลยนะฮะ
หนูใส่น้ำตาลหรือยังคะ
เอ้า อันนี้ใส่ไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เอาใส่แล้วใส่นั่นเลย
ใส่นี้
อ่า
ว้านี่นี่คือผลงาน
ใส่นี่เหรอ
อ่าจ้าจ้าจ้า
นะครับ
อ้าวแล้วนี่คนดี
นี่ นี่คือเม็ด
นี่อ่ะ
น้ำตาลแว่นนะครับซึ่งเป็นน้ำตาลแว่นรสพิเศษมีความเผ็ดอยู่ด้วย
อ่านี่น้ำตาลใส่ เออ
เพราะเนื่องจากว่าเมื่อกี้เขียงอันนี้กับมีดอันนี้ใช้หั่นพริกมาก่อนนะครับ <laughs> นี่คือย่านิดนะครับ ที่เป็นครูสอนการหั่นน้ำตาลแว่นให้มีรสเผ็ด ให้กับร้านนะครับ ผมอยากให้ดูอันนี้นิดนึงครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นตัวมะพร้าวที่ขูดมาไว้คลุกขนมโค ต้นกำเนิดของการมาของมะพร้าวมาจากตัวนี้ครับ ต้องโฟกัสเลยนะฮะ ผมเจอกระต่ายตัวใหญ่ครับ
กระต่ายที่ไหนหมา
ไม่ใช่ <laughs> กระต่ายขูดมะพร้าวตัวที่ใหญ่มาก ตัวใหญ่มากจริงๆรากฐานมั่นคงไม่หักไม่พังแน่นอน
เอาเลยน้ำเดือดได้ยัง
ตอนแรกผมก็สงสัยว่าทำไมต้องใช้กระต่ายใหญ่ขนาดนี้ แต่ตอนนี้คลายข้อสงสัยครับ เพราะมาดูแม่ครัวสูตรคุณย่าของเราครับ เอาละครับมาติดตามกันว่าผลงานของน้องคนดีนั้นจะเป็นอย่างไรในคลิปต่อไป คลิปนี้เรามาดู introduction เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ